เรามากินปูไข่ดองกันนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ ราดลงไปนะครับ จากร้านของพี่หนุ่มอภิชาตินะครับ แล้วก็มีปูไข่นะครับ ปูไข่นึ่งนะ นี่ ไข่เต็มๆ ทุกตัวนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปครับ โอ้โห เยิ้มๆ นะ กัดครับ กัด อันนี้เป็นปูไข่ดองนะครับ จิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ รสชาติเด็ดจริงๆ นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ